โอเค มาดูข้อ แปด กันครับ A student investigated the thermal conductivity of different metals นะครับ มีนักเรียนคนหนึ่งเขาต้องการจะดู thermal conductivity คือความสามารถในการ conduct thermal conduct heat นะครับ ความสามารถในการนำความร้อนของ metal ต่างๆกันนะครับ This is the method used นะครับ อย่างแรก measure the mass of an ice cube and put the ice cube on the metal block which uh, is at room temperature นะครับ อ่า โอเค ละลายแน่นอน <laughs> Measure the mass of the ice cube after one minute. Repeat with other blocks of the same mass made from different metal นะครับ ก็คือเขาจะเอา ice cube เนี่ยไปวางบน metal นะครับ แล้วรอให้ ice cube ละลาย จากนั้นก็มีทำการรอ หนึ่ง นาทีให้ไอตัว ice cube ละลาย แล้วก็ measure mass ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิ้นของ metal ว่าไปดู metal อื่นว่ามันจะทำให้ ice cube ละลายได้เท่ากันไหมนะครับ ประมาณนี้ ไอเดียเขาจะประมาณนี้นะครับ metal ที่เขาใช้มี สี่ อย่าง มีอลูมิเนียม copper lead and steel นะครับ ในกราฟนะครับ initial mass of ice cube นะครับ เกือบเท่ากัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ เกือบเกือบยี่สิบห้า มี final mass of ice cube แล้วก็มี change in mass of ice cube นะครับ in gram โอเคนะครับ ข้อ แปดจุดหนึ่ง นะฮะ The initial temperature of each ice cube was minus fifteen degrees Celsius. Why was it important that the initial temperature of each ice cube was the same นะครับ Tick in the box นะครับ อ่า โอเค ทำไมอุณหภูมิเริ่มต้นของ ice cube ต้องเท่ากันนะครับ เขามีบอกว่ามันเป็น continuous variable control dependent independent เนาะนะครับ ในเคสนี้สิ่งที่เราต้อง keep the same throughout the whole experiment เราเรียกว่าเป็นตัว control variable นะครับ เพื่อจะได้เป็น fair test นะครับ ข้อ แปดจุดสอง Which metal had the highest thermal conductivity? Give a reason for your answer ก็คือถามประมาณว่าตัว metal ไหนสามารถ conduct heat ได้ดีที่สุดนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะฮะ ให้เราไปดูโดยใช้ common sense ว่าถ้าเกิดว่า metal ไหนละลายน้ำแข็งได้เยอะที่สุด metal นั้นก็น่าจะ conduct heat ได้ดีที่สุด metal ที่ละลายน้ำแข็งได้ดีที่สุดคือ อันนี้ ห้าจุดเก้าสาม copper นะครับ copper นะครับ reason ก็คือมันมี mass เปลี่ยน mass ของน้ำแข็งเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะที่สุดนะครับ Greatest change in mass of the ice cube นะครับ อันนี้ก็ compare กันเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ ข้อต่อมา แปดจุดสาม Suggest one source of random error that the, uh, the student investigation นะครับ อ่า โอเค random error มีนะครับ เพราะว่า mass ของ ice cube เนี่ย ตอนเริ่มต้นมันเริ่มไม่เท่ากันนะครับ อ่า เขาให้เราบอก one source เราก็ตอบแค่สาเหตุเดียวนะครับ The initial mass Of ice cube นะครับ is not the same ควรทำให้ initial mass เท่ากันด้วยนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อ แปดจุดสี่ An ice cube had temperature of minus fifteen degrees Celsius. The total or the total thermal energy needed to rise the temperature of ice cubes to zero and completely melt the ice cube is five hundred five thousand eight hundred forty-eight joule. Specific heat capacity of ice เป็น สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ specific latent heat of fusion of ice เป็นโอ้ สามแสนสามหมื่นสี่พัน จูล per กิโลกรัม Calculate the mass of the ice cube นะครับ โอเคนะทีนี้นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ การที่จะหา mass ของ ice cube ได้นะครับ เราก็มาดูตรง thermal energy ที่ต้องใช้ในการ melt down ice cube กันก่อนนะครับ fusion ตัวนี้แหละนะครับ จาก from equation นะครับ E นะครับเท่ากับ M L โอเคนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ ตัว E เท่ากับ M L เนี่ย มันต้องใช้ energy นะครับ เป็น mass นะฮะ คูณกับ สาม สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตอนที่จะทำให้ ice cube เนี่ย มันเปลี่ยนอุณหภูมิจากลบสิบห้านะครับ เป็น ศูนย์ เราใช้อีก equation หนึ่งนะครับ E เท่ากับ mc delta T นะครับ mass ยังไม่รู้ติดไว้ก่อนนะครับ ค่า C สองพันหนึ่งร้อย อ๋อคุณรถตกศูนย์เป็นตัวหนึ่งเมื่อกี้ ขอเติมนิดนึงนะครับ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ delta T นะครับ change in temperature change ไป สิบห้า degree Celsius นะครับ อันนี้คิดเลขให้เสร็จก่อนดีกว่าก็จะเป็น m นะครับ คูณกับ ตัว สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เรามี energy สอง ส่วน นะครับ energy สอง ส่วน ส่วนแรกนะครับใช้ในการ ละลายน้ำแข็งทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สองนะครับใช้ในการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ จากอุณหภูมิที่เป็น สิบลบสิบห้า นะครับ ขึ้นมาเป็นอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ energy สอง ส่วนเนี่ยนะฮะเอามารวมกันได้ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด จูลนะครับ โอเค so นะครับ ส่วนที่เป็น ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด จูลเนี่ยนะครับ จะเท่ากับผลบวกของอันนี้ m คูณ สาม สาม สี่ ศูนย์ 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 นะครับ บวก m คูณ สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการดึง common factor นะฮะ คำตอบเป็น decimal แน่นอนนะครับ m แล้วก็อันนี้ สาม สาม สี่ ศูนย์ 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 นะครับ บวกด้วย สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โอเค บวกในวงเล็บให้เสร็จ นะครับ ก็จะเป็น m คูณกับ สาม หก ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับย้ายข้างเอา m นะครับ จะได้เป็น ห้าพันแปดร้อยสี่สิบ divide by สาม หก ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กิโลกรัม นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค หรือเขาจะเอาเป็น กิโลกรัม เนาะนะครับ ต่อไปเลย ถ้าจะจะเปลี่ยนเป็นกรัมมันจะแค่ สิบหก กรัมนะครับ แค่นี้อ่าสำหรับข้อ แปด ก็ประมาณนี้ครับ